ขุดหลวงพ่อทำไม ศักดิ์สิทธิ์จังเลยปืนยิงไม่ออกอะไรเงี้ย ตำรวจจนพนันขันต่อกันว่า ถ้ายิงไม่ออกจะต้องเสียเงินกันเท่าไหร่ลงการพนันกัน ไอ้ผู้ที่เคยเห็นในการลองมาแล้วก็ไม่กล้า ไอ้ผู้ที่ยังไม่เห็นก็กล้า ผลที่สุดว่าประจักษ์แล้วก็ไม่กล้า 3 4 5 6 โอ้เกินเป็น4ดอกไหม
หก ถ้าอีกดอกหนึ่ง
ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังลาขันตุสัพพทาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาสัพเพพยาสัพเพโลกา ภูปัสเมนตุเตสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง นะมามีมานะมาเงินมานะมาทองมานะมาบริวารมามหาลาภา เอหิปิตังปิยังมามะมามามาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพนวัฒโกสุขวัฒโก โหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอัตรายาปีวิรัสสันตุชเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวสิทธิ พระวันตุเตอ่ะรวยรวยรวย
สาธุ
เฮงเฮงเฮงอ่ะแก้วคลาดปลอดภัยโชคดีทุกคน สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพนวัฒโกสุขวัฒโก โหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปีวิรัสสันตุชเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุ